กับเรื่องราวที่มันได้ผ่านไปแล้ว
ค่ะก็สบายดีค่ะเบียร์ก็ทำงานค่ะก็ หลังจากที่เกิดขึ้นก็มี วัยรุ่นหรือมีผู้หญิงหรือว่าไม่ว่าจะวัยไหนเพื่อนๆแฟนๆที่ติดตามเราอยู่อะค่ะ เขาเห็นแล้วบางคนก็เจออะไรคือเบียร์ได้ค้นพบว่าหลายๆคนก็เจออะไรแบบเนี้ยเยอะค่ะ
อืม
มันก็เริ่มมาจากความรักความไว้ใจเนาะ
อืมอืม
ใช่แล้วก็โดนสุดท้ายเราก็โดน
อืม
หักหลังโดน กระทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะบอกว่า อย่างน้อยๆเบียร์ก็ได้เป็นตัวอย่าง
อืม
ให้ สะท้อนให้หลายๆคนได้เห็นว่าเรา ต้องรักตัวเองแล้วก็
อืม
เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วอะค่ะ ไม่อยากให้สังคมเนี่ยซ้ำเติมค่ะเพราะว่า เบียร์เชื่อได้เลยว่าไม่มีใครทราบหรอกค่ะว่าเราจะโดนแบบนี้อะเนาะในวันที่แบบเรารักคนคนหนึ่งใช่ไหมคะแต่ว่านั่นแหละค่ะเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยก็อยากให้สังคมหรือว่าคนในครอบครัว ช่วยกันแบบว่า support อะค่ะไม่ใช่การซ้ำเติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าปัจจุบันอะถ้าเราได้แบบว่า ติดตามรายละเอียดจริงๆแล้วอะ คนที่โดนแบบเนี้ยด้วยความไม่รู้ด้วยความอะไรหลายๆอย่างเนาะ
ด้วยความไว้ใจ
ด้วยความไว้ใจหรือไม่รู้อะไรก็แล้วแต่ พอ โดนแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่สมควรที่จะ บูลลี่เขาหรือเห็นเป็นเรื่องตลกหรือไปซ้ำเติมว่าแล้วทำทำไม คือคนเรามันไม่รู้หรอกค่ะ
อืม
ใช่แล้วก็ เพราะไม่งั้นเนี่ยเขาจะจมเนาะแล้วมันก็จะนำไปสู่การคิดสั้น
อืม
ค่ะเบียร์อยาก ให้สังคม แบบว่า ไม่ซ้ำเติมกันแล้วก็ support ให้เขาเนี่ยใช้ชีวิตต่อไป move on ใช่เพราะเบียร์รู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นคนถูกกระทำนะ
อืมอืม
ใช่เราไม่ผิดอะไรใช่แล้วมันควรจะได้ใช้ชีวิตต่อไปก็คืออย่างเบียร์อย่างเงี้ยถึงมันจะเกิดขึ้นมันไม่ได้หมายความว่าเบียร์ทำงานไม่ได้เบียร์แสดงไม่ได้เบียร์ร้องเพลงไม่ได้มันไม่ได้ทำให้เรา ด้อยค่าลงไปอะค่ะเพราะเราเป็นผู้ถูกกระทำนะคะ
เบียร์รู้สึกดีขนาดไหนที่เป็นตัวอย่างให้กับผู้หญิงหลายๆคนที่ออกมาฮึดสู้แล้วแบบ
ออกมาสู้ออกมาแบบ
ปกป้องตัวเอง
ไม่นิ่งเงียบอะ
หรือเบียร์อยากจะแนะนำเขายังไงว่าถ้าเราเจอเหตุการณ์แบบนี้เราควรจะไปทำตัวยังไงรับมือตั้งรับมันยังไง
รับมือ
เบียร์เข้าใจว่าแรกๆมันจะเสียใจแหละค่ะ มันจะรู้สึกเสียใจกับตัวเอง
มันจะแบงแบงมันจะ
มันจะรู้สึกเสียใจว่าแบบเราไว้ใจคนคนหนึ่งแล้วโดนกระทำแบบเนี้ยมันก็จะรู้สึกเสียใจ แต่ ก็ไม่อยากให้เสียใจกับมันนาน อยากให้เก็บไว้เป็นบทเรียน แล้วก็ใช้ชีวิตต่อไปอย่างระมัดระวังมากขึ้น แล้วก็อย่าไปคิดว่าเรา แปดเปื้อนอะไรอย่าไปคิดแบบนั้นนะคะ เพราะว่าตอนเนี้ย เบียร์ก็ได้รับความเห็นใจจาก เพื่อนๆพี่ๆในวงการก็เยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยต้องขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยทั้งแฟนๆทั้งพี่ๆในวงการทั้งน้องๆเพื่อนๆนะคะ แล้วคนรอบตัวของเบียร์ค่ะคนในครอบครัวก็ไม่มีใครแบบซ้ำเติมหรืออะไรใดๆมีแต่ถามว่า เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยมีแต่คนเป็นห่วงซะมากกว่า
อ่ะแล้วอย่างพวกเกมคีย์บอร์ดที่ยังเข้ามาเม้นอยู่ในเม้นแบบว่าอาการลบอ่ะเราตั้งรับหรือว่าเราจะจัดการกับพวกเขายังไง
ก็ เดี๋ยวคือตอนเนี้ยทนายก็กำลังทำหน้าที่อยู่ค่ะ
อืม
รวบรวมข้อมูลอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะต้องบอกเลยว่ามีคนรวบรวมมาให้เยอะมากๆเยอะมากๆแฟนๆแคปมาให้เยอะเยอะมากๆเลยต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะก็ทำให้รู้ค่ะว่าสิ่งที่พวกเขาทำอ่ะมันไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องและมันเป็นเรื่องที่ควรจะอาย
เออแฟนๆแคปส่งมาให้หลังบ้านเยอะไหม อืม อืม
ค่ะ
เบียร์เก็บทุกเม็ดเลยไหมคะ
เบียร์ จะเลือกดำเนิน
อืม
หรือว่าเบียร์เลือก
การทั้งหมดไหมหรือว่า
เออ
คนไหนเข้ารอบ
เลือก
เลือกที่มันแรง
เลือกผู้เข้ารอบหรือว่าเก็บทุกเม็ดเลย
เก็บได้ก็เก็บเลยค่ะ
เออ
<laughs> ใช่ค่ะ
เออมีคนติดต่อเอากระชงกระเช้าหรือว่ามาขอโทษหลังบ้านอย่างนี้มีไหมคะเบียร์
ตั้งใจจะ
ก็ จริงๆเคยมีแล้วเคสหนึ่งก่อนที่จะเกิดเรื่องนี้
อืม
รอบนั้นเบียร์รับกระเช้าเนาะแต่ว่ารอบเนี้ยเบียร์จะไม่รับกระเช้าอีกแล้วเพราะเบียร์ถือว่าทำให้เป็นตัวอย่างแล้วค่ะ
อืม อืม อืม
ใช่ว่าเราเอาจริง
ก็คือ
ค่ะ
อืม
ฟ้องจริงแน่รอบนี้คือ
ค่ะก็จริงๆแล้วรอบที่แล้วเราก็เอาจริงแต่ว่าเขามามอบกระเช้า
อืม
ก็เบียร์ถือว่านั่นคือการตักเตือน แปลว่ารอบเนี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะคะ
อืมอันนี้
ใช่
ถือเป็นการเรียกศักดิ์ศรีของตัวเองกลับมาหรือว่า ยังไงคะ
เออ ศักดิ์ศรีไหมหรอเบียร์ว่า เป็นการทำให้รู้ว่าแบบ อยากทำให้รู้ว่ามันไม่ควร
อืม
อยากทำให้รู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ควรจะทำและมันเป็นการ คุกคามคนอื่นค่ะใช่
และอยากทำให้รู้เอาจริงด้วยใช่ไหมคะ
ก็คือเราเตือนไปหลายครั้งแล้ว
ใช่แล้วเราก็เอาจริงนะคะเราไม่ได้ปล่อยค่ะใช่ให้รู้ว่าแบบมันไม่ถูกต้องค่ะ
อืม
ทยอยส่งไปอืม
แต่ถ้าใน part ของเรื่องคดีที่มันเกิดขึ้นกับ
อืม
อดีตคนนั้นตอนนี้มันอยู่ในขั้นไหนแล้ว
เออ ก็กำลังดำเนินการอยู่นะคะเบียร์ยังไม่สามารถที่จะลงรายละเอียดได้แต่ว่าถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะได้รู้พร้อมกันค่ะ
อืม
แต่เขาไม่ได้ติดต่อมาขอโทษหรือมาคุยกันหลังบ้านไม่มี
ไม่มีค่ะ
อืม
และสำหรับตัวเบียร์เบียร์รู้สึกยังไงเราอโหสิกรรมให้หรือว่ารู้สึกว่า
อืม
ก็เดี๋ยวให้กฎหมาย
ให้
ทำงาน
กับการกระทำของเขา
อืม
ค่ะให้กฎหมายทำงานให้เป็นหน้าที่ของตำรวจทนายค่ะ
อืม
ส่วนเบียร์ก็ move on แล้วค่ะแบบว่าตั้งใจทำงานของตัวเองต่อไปค่ะ
คือ
ไม่งั้นพี่ถามตรงอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่า move on จาก
อืม
ตรงนี้ไปได้เลยเพราะบางคนรู้สึกว่ายังเก็บไว้ยังเก็บไว้เพราะคนเม้นต์มาหรือว่าอะไรเงี้ยตรงนี้เบียร์มีแนวคิดแนะนำยังไงบ้าง
ปีมีแนวคิดว่าจริงๆคนทำก็นึกถึงแต่ตัวเองอะค่ะ เนาะเราก็ควรจะนึกถึงตัวเองบ้างเช่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดำเนินคดีให้กฎหมายทำงานไปแล้วก็ เราก็มาโฟกัสชีวิตของเราที่จะ ก้าวไปข้างหน้าพัฒนาตัวเองต่อไปดีกว่าค่ะมันยังไงก็ดีกว่าแน่นอนที่ดีกว่าไปจมกับมันแน่นอนค่ะ
คือ
ไม่ใช่เรื่องที่ต้องใจอ่อนค่ะเรื่องแบบนี้ค่ะใช
เออ เออคือไม่ต้องร่อให้กรรมทำงานให้ตำรวจทำงานก่อนเลย
เบียร์จะทำเองเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
เออเบียร์ทำเองเลย
ไม่ต้องรอกรรมกับเบียร์ทำเองเบียร์จัดการเอง
<laughs> ใช่ก็มันบ้านเมืองเรามีกฎหมายเนาะเราไม่ต้องรอกรรมค่ะ
อืม
เอาไหมพี่
เบียร์นะใน part ของหมายศาลตอนนี้ได้มีทยอยแบบว่าส่งไปบ้างหรือยังครับร่อนไป
เออ ร่อนไปบ้างหรือยังคะ
อันนี้เบียร์ไม่ทราบค่ะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันมีเกิดขึ้นนะคะก็จะได้ทราบพร้อมกันเพราะว่าเบียร์คงจะต้องขอบคุณใครหลายๆคนที่ช่วยเหลือเบียร์อย่างเต็มที่ค่ะใช่
บ้างหรือยัง อืม อืม
อันนี้เบื้องต้นเบียร์ทราบไหมคะว่าประมาณกี่รายประมาณ
ประมาณ
ที่เบียร์คิดว่าจะ
เล็งๆไว้อะไรประมาณเนี้ย
ก็คือหรือว่าทั้งหมด
หลักสิบหรือว่ายังไง
อุ้ยเยอะเยอะเยอะอยู่เหมือนกันนะคะก็เยอะอยู่
แสดงว่าที่เยอะๆนี่คือเข้ารอบหมดแล้ว
<laughs> เขารอบหมดแล้วด้วยนะ
ก็คือเคาะแล้วว่าแน่นอน
เอาจริงๆเบียร์ก็ไม่ค่อยแน่ใจค่ะแต่ตอนเนี้ยเพราะว่าเบียร์ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทนายค่ะ
เราจะทราบพร้อมกันเมื่อไหร่ครับที่แบบว่า
อ่าคงไม่นานมากแต่ก็เบียร์ก็บอกไม่ได้เหมือนกันค่ะใช่ยังไม่ทราบเหมือนกัน
ภายในปีนี้ไหม
รวบรวม น่าจะเดือนหน้า
อืมไม่ทราบเหมือนกันค่ะไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็มีจริงๆก็มีหลายคดีหลายหลายเรื่องให้ต้องทำอะค่ะใช่แต่ว่าเราแต่เท่าที่เบียร์บอกได้ก็คือตอนนี้เราไม่ได้หยุดที่จะทำมันเลยค่ะ
เบียร์พี่ถามอ่ะพี่ถามในเรื่อง เบียร์พี่ถามในเรื่องมุมมองความรักณวันนี้พอมันโดนเรื่องนี้เข้าไปอ่ะ คนที่ไว้ใจที่สุดสุดท้ายเขาร้ายกับเรา
อืม
มันเปลี่ยนไปไหมกับเรื่องความรักว่าเราจะต้องยังไงไม่ควรจะไว้ใจเขามากหรือกลัวการที่จะไว้ใจ
คือเรากลัวไหม
คนที่เรารัก
เอ่ม ยังไงดีอย่างที่บอกค่ะคือเรื่องอย่างเงี้ยเราไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดขึ้นเบียร์เชื่อว่าคู่รักหลายๆคนนะก็อาจจะทำมันนะแต่ว่าเชื่อว่าบางคู่ก็อาจจะไม่ได้โดนแบบนี้ไงคะถ้าเราเจอคนที่ดีเนาะใช่แต่ว่าอย่างบางคนอ่ะแบบณวันนี้เขาเป็นแบบเนี้ยแต่วันเวลาผ่านไปอ่ะเราไม่รู้หรอกค่ะว่าคนที่เราเคยรักเคยคบเขาจะเปลี่ยนไปแล้วแค่ไหนพบเจออะไรบ้างเราไม่ทราบหรอกค่ะแต่เมื่อวันหนึ่งมันเกิดขึ้นน่ะ เบียร์ก็อยากจะบอกผู้หญิงที่โดนแบบเนี้ยว่าแบบถ้ามันเกิดขึ้นแล้วอ่ะ ก็เสียใจได้แต่ว่า อย่าไปจมกับมันเลยค่ะเราไม่ได้ทำอะไรผิดเราก็แค่ จริงๆแล้วคนที่ไม่สมควรจะทำคือเขาไม่ใช่เราที่แบบ
อืม แต่เบียร์ก็ยังเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับความรักทุกครั้ง
หรือมันเปลี่ยนไปไหมว่าการที่ไว้ใจกับคนที่เรารักให้เต็มร้อย
เหมือนเดิม อืม
มันอาจจะลดลงมาไหมหรือว่าต้องมีเขาเรียกกำแพงหรือ
เออ ก็มีแต่แบบว่ายังไงดีคะ
กลัวไหม มีความรู้สึกว่าไม่กล้าให้
ก็ระมัดระวังมากขึ้นค่ะใช่ระมัดระวังมากขึ้นคือบางทีเราตัดสินคนจาก
อืม
แรกเห็นภายนอกหรือสิ่งที่เขาทำไม่ได้หรือแม้แต่อาชีพแม้แต่อะไรอย่างเงี้ยเนาะเราบางทีเราไม่คิดเลยว่ามันจะเฮ้ยว่าเขาจะทำอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาจริงนะเบียร์ถึงขั้นว่าแบบต้องสืบประวัติแล้วอะ
อ่า ซึ่งมันก็ไม่ผิด จริงเหรอ
อืม
ก็คือเดี๋ยวนี้ต้องมา
การที่คนเข้ามาจีบเราเราต้องไปนั่งดูต้องไปย้อนดูประวัติ
สแกนมากขึ้นใช่ไหม
Facebook ก็เลยว่า
โปรไฟล์ดีๆเราเช็คโปรไฟล์
ก็ถ้าพูดตรงๆอะ ถ้าทุกคนถ้าคนที่ได้ตามข่าวนี้จริงๆแล้วทราบว่าใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วอาชีพที่เขาทำอ่ะก็เป็นอาชีพที่สุจริตเนาะ
อ่าอ่า เออ
เออเราไม่แล้วเราก็ไม่เคยทราบมาก่อนว่าเฮ้ย
ด้านมืดเขาใช้กัน
ว่าแบบ อดีตมิจฉาชีพนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่อืม
เออเออ ถ้าเบียร์ไม่เหนื่อยหรอด้วยความที่เราเป็นเบียร์เดอะไวท์
ค่ะ
หลายคนรู้สึกว่าเขาอยากทำความรู้จักเรา มันไม่ยากหรอกการที่จะสแกนคนนี้ว่าเขาดีหรือว่าเขาเหมาะกับเราหรือว่าเขาโอเคกับเรา
เออยากค่ะก็ทำให้เบียร์แบบว่าเออก็มีคือเบียร์จะมีระยะของตัวเองอยู่แล้วจะว่าไปอ่ะ แต่ มันเบียร์ก็แจ็คพอตมากจริงๆนะคะเพราะว่าเออยังไงดีถ้าคนที่ตามเนี่ยจะรู้ว่าแบบ เออรู้จักกันได้เพราะอะไรนู่นนี่นั่นน่ะเนาะมันดูแบบว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นได้เลย
อ่าอ่า ไม่น่าจะมีเหตุการณ์นี้
ตอนเกิดขึ้นคนรอบตัวเบียร์ยังไม่คิดว่าจะเป็นเขาเลยเออ
เบียร์เคยน้อยใจกับตัวเองไหมกับความรักทุกๆครั้งที่มันเกิดขึ้นกับเราส่วนมากมันจะไม่
ค่ะ
มีอุปสรรค
ค่อย สมหวังกับเราเท่าไหร่
เออก็ไม่หรอกค่ะ
อืม
ไม่แบบเบียร์ว่า ไม่ใช่ทุกคนจะสมหวังมัน
อืม
ตลอดอยู่แล้วอะค่ะเรื่องความรัก
อ้าวแต่เราเป็นเบียร์นะเรา
เออเราคือเบียร์นะ
คืออ่ะพูดเราเป็น rare item นะพอพูดถึงเบียร์แต่ว่าทุกคนรู้สึกว่า
เออความรักมันต้องแบบ
อยากสวยเหมือนเราอะ
อืม
เออ
เบียร์ว่าเรื่องความรักมันไม่เกี่ยวกับความสวยอะค่ะ
อืม
ใช่มันเกี่ยวกับ ไลฟ์สไตล์มันเกี่ยวกับการอยู่ร่วมกันการปรับตัวเข้าหากันเกี่ยวกับ ทัศนคติค่ะไม่เกี่ยวกับรูปลักษณ์ภายนอกค่ะ
แต่เบียร์สามารถสแกนคนได้ใช่ไหม
เออ
ว่าขั้นเบื้องต้นว่าคนเนี่ยเข้ามาเขาหวังอะไรในตัวเราหวังอะไรในความเป็นเรา
คือเบียร์มองว่าเบียร์ก็มองโลกในแง่ดีอะเนาะใช่แต่ว่า บางเอาจริงนะแบบคนเราอะ อยู่กันแรกๆอะแบบ
โปรโมชั่น
มันไว้ใจกันอะนะคะ บางทีณวันนั้นอะเขาก็ไม่เคยมาทำร้ายอะไรเราไม่เคยอะไรแต่พอแบบวันหนึงเอ้ยมันเข้ากันไม่ได้เลิกกันไปเราก็ไม่รู้หรอกว่า หลังจากนั้นอะเขาคิดอะไรกับเราละ เราแยกกันไปอะเราไม่รู้แล้วว่าชีวิตเขาไปพบเจออะไรบ้างทำไม ก็ เราขาดการติดต่อกันไปนานแล้วแต่อยู่ดีๆก็ทำขึ้นมาอย่างเงี้ยเราไม่รู้หรอกวันนี้เขาคิดอะไรเพราะฉะนั้นก็
อืม อืม
มันเกิดขึ้นแล้วเนาะ
ที่บอกต้องตรวจสอบโปรไฟล์เบียร์ต้องเป็นคนตรวจสอบด้วยตัวเอง
เออเบียร์ตรวจสอบยังไงอ่ะ
หรือว่ามีใครช่วยในการตรวจสอบบ้าง
หมายถึงว่า
ไม่เข้าใจค่ะ
หมายถึงเมื่อกี้เบียร์บอกว่าก่อน
เวลามีใครเข้าม
ตรวจสอบเออ
ที่จะคบเราก็ต้องไป
า
เธอจะต้องตรวจสอบโปรไฟล์ที่ดีก่อน
ดูว่าเขาเป็นอะไรมายังไงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมจริงๆมัน ก็คงเป็นเรื่องของอนาคตอะค่ะถ้าเบียร์จะรับใครเข้ามานะตอนนี้แต่ตอนนี้เบียร์ ไม่ค่อยคิดเรื่องนี้เท่าไหร่ค่ะใช่
คือเหมือนเบรกไว้ก่อนเรื่องหัวใจอะตอนช่วงนี้
เบรกค่ะเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าอยากเต็มที่กับงานแล้วค่ะใช่
ก็คือมีทั้งซีรีส์เพลง
มีทั้งซีรีส์มีทั้งเพลงแล้วก็ละครค่ะ
แม้แผลจะสนิทแล้วก็ตามก็คือเบรกไว้ก่อน
อืมใช่ต่อให้รู้สึกว่าแบบเออสนิทแล้วก็เพราะว่าเอาจริงๆอ่ะคนดีๆที่เราเคยเลิกกันไปแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเออเขาดีกับเขายังดีกับเราอ่ะก็มีอยู่เบียร์
<laughs>
ยังมีความหวังดีใช่ไหม
แค่รู้สึก ใช่ค่ะเบียร์รู้สึกว่าโอเคมันไม่ใช่ทุกคนหรอกที่จะเป็นแบบนั้น
อืม
ค่ะ เออ
เออ โอเคครับ
ชีวิตเราก็มีทั้งโชคดีและโชคร้ายอะไรค่ะ
เรียกว่าเป็นจังหวะชีวิต
จังหวะชีวิต
เออ
ค่ะค่ะ